แล้วมันมีช็อตหนึ่งที่ผมเก็บสามเลยพี่ตอนยิงคือมืออย่างนี้เลย แล้วขาแม่งคือแบบ
ตื่นเต้น
ใช่สั่นแบบใจแม่งเต้นตึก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 เขาก็มีประกาศ official จากทางผู้ให้บริการเกมตอนนั้น Point Blank ก็เป็น เอ ซี True แล้วก็ว่าเฮ้ยตอนนี้จะมีจัดชิงแชมป์โลกแล้วนะพอกลับมาจากแข่งไอ้ชิงแชมป์
อืม
rematch เนี่ยมีปัญหาครับพี่ในทีมสองคนเนี่ยชื่อว่าคีคีกับเอ็กแจมเมอร์ติดเรื่องการเรียนมหาลงมหาลัยแล้วมันเป็นปีสุดท้ายแบบว่าถ้าไม่ทำไปสิ่งนี้วันนั้นก็คือจะหมดสิทธิ์
ไม่เองไม่รอดแน่อ่าเองไม่รอดแน่
อ่า แบบดอยแน่นอนก็คือ drop หรือไม่ก็ต้องยอมแบบทิ้งปีนั้นไปเลยเกิดการคุยกันมาครับว่าโอเคจะเอายังไงหาทางออกก็หันมามองทีมน้องทีมสองก็คัดคัดกันอยู่เงี้ยแบบซ้อมแล้วก็ trade คนกันเรื่อยๆครับแบบ rotate แบบเปลี่ยนเดี๋ยวไอ้นั่นขึ้นไอ้นี่ลงจนเป็นชุดที่ดีที่สุดแล้วห้าคนแล้วก็บินไปแข่งเลยไปเกาหลี
ครับ แล้วสองสล็อตที่ว่างนั้นใครเข้าไปแทนครับสรุป
ก็จะเป็นเป็นผมกับพี่อีกคนหนึ่งที่เป็นผู้จัดการของทีมหลักเรื่องความรู้สึกอะผมบอกเลยว่าตื่นเต้นมากแล้วมันมีช็อตหนึ่งที่ผมเก็บสามเลยพี่ตอนยิงคือมืออย่างนี้เลย แล้วขาแม่งคือแบบ
ตื่นเต้น
ใช่สั่นแบบใจแม่งเต้นตึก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 แล้วช็อตนั้นแม่งได้ win อะ